สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการผันวรรณยุกต์นะคะ โดยความรู้พื้นฐานในการเรียนเรื่องการผันวรรณยุกต์เนี่ยจะต้องมีความรู้พื้นฐานเรื่องคำเป็นคำตาย ซึ่งครูสอนไปแล้ว แล้วก็เรื่องไตรยางศ์นะคะ ไตรยางศ์ไตรแปลว่า3ก็คืออักษร3หมู่ก็จะมีพยัญชนะมี44ตัว จะแบ่งออกเป็นอักษรสูง อักษรกลางและอักษรต่ำนะคะ ที่คุณครูให้ท่องไปนะคะ ก็คืออักษรสามหมู่ครูให้ท่อง อักษรกลางก็จะเป็นไก่ ไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งเด็กตายเด็กตายซ้ำสองครั้งที่ก็คือว่าเด็กเนี่ยมันออกเสียงดอสองตัวนะคะ คือดอชดากับดอเด็ก ตายก็ตอประตักกับตอเต่านะคะ อันนี้อักษรกลาง อักษรสูงให้ท่องผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันนะคะ ก็จะมีผีก็ผอพึ่ง ผีฝากฝากก็ฝอฝานะคะ ก็ไล่ไปทีละตัวเลย อันนี้คืออักษรสูง และอักษรต่ำเนี่ยจะมีต่ำเดี่ยวกับต่ำคู่ที่ให้ท่อง ต่ำเดี่ยวให้ท่องว่างูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลก แล้วก็อักษรต่ำคู่ให้ท่องว่าพ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อนะคะ ก็จะได้พยัญชนะตามนี้เลยนะคะ ถ้านักเรียนแยกออกมานะคะ ทีนี้มาดูเข้าเรื่องการผันวรรณยุกต์สิ่งที่เราต้องรู้ต่อไปคือรูปวรรณยุกต์ รูปก็คือสิ่งที่เราเห็นนะคะ รูปจะมีรูปเอก รูปโท รูปตรี และรูปจัตวา รูปวรรณยุกต์จะมี4รูปนะคะ ต่อไปเสียง เสียงจะมี5เสียงนะคะ4รูป5เสียงก็จะมีเสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี และเสียงจัตวานะคะ4รูป5เสียง ทีนี้มาดูการผันอักษรกลาง การผันอักษรกลางผันได้5เสียง ซึ่งในช่วงชั้นป .4 เนี่ยเราจะดู การที่คำเป็นนะคะ เพราะคำเป็นเนี่ยจะผันง่ายกว่า การผันอักษรกลางนะคะ ให้นักเรียนรู้อักษรกลางที่เป็นคำเป็นก่อน เพราะมันจะง่าย อักษรกลางที่เป็นคำเป็นเนี่ยจะผันได้ครบ5เสียงเลยสามัญเอกโทตรีและจัตวานะคะ มาดูตัวอย่าง ดูยังไงว่าเป็นอักษรกลางที่เป็นคำเป็น ก็คือเป็นคำที่ขึ้นต้นด้วยไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งอะค่ะ คือพยัญชนะต้นขึ้นด้วยอักษรกลาง ส่วนจะดูว่าคำเป็นคำตายให้มาดู ถ้ามีสระอย่างเดียวให้ดูที่สระก็คือต้องผสมด้วยสระเสียงยาว R E U นะคะ นักเรียนต้องย้อนไปดูนะคะคำเป็นคำตายและเรื่องอักษรสามหมู่นะคะ เพราะมันเป็นพื้นฐานไม่งั้นนักเรียนจะผันไม่ได้ ทีนี้ถ้ามีตัวสะกดก็ต้องผสมด้วยแม่นมยวง อันนี้คือคำเป็น ทีนี้มาดูการผันอักษรกลางที่เป็นคำเป็นจะผันได้ครบ5เสียงเลยคือ กา กา ก้า กา กา ที่สำคัญนักเรียน เสียงจะตรงรูปนะคะ อันนี้คือเสียงสามัญ เสียงสามัญก็คือไม่มีรูปตรงนะคะ เสียงเอกก็ตรงกับรูปเอก เสียงโทก็ตรงกับรูปโท เสียงตรีก็ตรงกับรูปตรี เสียงจัตวาก็ตรงกับรูปจัตวา จึงสรุปได้ว่าอักษรกลางที่เป็นคำเป็นต้องเป็นอักษรกลางที่เป็นคำเป็นนะคะ ผันได้ครบ5เสียง และเสียง จะตรงรูป เสียงจะตรงรูปนะคะ ข้างบนนี้คือเสียงนะคะ อันนี้คืออักษรกลาง ผันได้ครบ5เสียง และเสียงตรงรูปในกรณีที่เป็นคำเป็นนะคะ อย่างเช่นคำว่าตีก็จะได้เลย ตี ตี ตี้ ตี ตี ดู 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 อันนี้คือครูจะยกตัวอย่างที่เป็นคำเป็นหมดเลยนักเรียนเห็นไหมคะ ผสมสระเสียงยาว ผสมสระเสียงยาว คือการผันอักษรกลางที่เป็นคำเป็นจะง่ายสุดเลย เพราะผันได้ครบ5เสียง ตรงรูปตรงเสียงนะคะ ต่อไปอักษรสูง ก็คือผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันนะคะ นักเรียนต้องท่องให้ได้นะ อักษรสูงผันได้แค่3เสียงค่ะ อักษรสูงที่เป็นคำตา อักษรสูงที่เป็นคำเป็นด้วยนะคะ ในช่วงป.4 เราเป็นการผันคำเป็นก่อนเพราะจะได้ง่ายนะคะ เดี๋ยวเราจะเรียนต่อในช่วงชั้นต่อไปอีกนะคะ เรื่องการผันวรรณยุกต์นะคะ ทีนี้มาดูการผันอักษรสูง เห็นไหมคะ ขอไข่เนี่ยเป็นอักษรสูง ขอไข่ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันคำว่าข้าวเห็นไหมขอไข่ ผสมสระอา สระอาเสียงยาวก็เป็นคำเป็นนะคะ อักษรสูงที่เป็นคำเป็น จะได้เป็นขาขาค่า ซึ่งเสียงกับรูปเนี่ยจะไม่ตรงด้านบนเป็นเสียงนะคะ เสียงสามัญเอกโทตรีจัตวา ส่วนอันนี้คำที่เขียนเนี่ยคือรูปมันนะคะ นักเรียนดู ขอไข่เนี่ยใช้แค่ไม่มีรูปกับรูปเอกรูปโทนะคะ แสดงว่าถ้าใช้ขอไข่สระอาแล้วไม้จัตวาเนี่ยผิดนะคะ ขอไข่จะมีแค่ เอกโทแล้วก็ไม่มีรูป ทีนี้ก็จะได้เป็นขาขาค่า ถ้าเรามาเขียนเรียงตามนะคะ ก็จะเป็นขาขา ค่า ทีนี้เสียงไม่ตรงรูปค่ะเวลาผันคาขาค่าค้าขาให้ครบ5เสียงอักษรสูงจะต้องไปรวมกับอักษรต่ำจึงจะผันครบ5เสียงทีนี้ถ้ามันผัน ตัวมันเองเนี่ยมันจะได้ ตามนี้นะคะ รูปเอกตรง นะคะรูปโทตรงแต่ ขานไม่มีรูปเนี่ย จะไปอยู่ในเสียงจัตวานะคะ นักเรียนต้อง จำด้วยนะคะ ถ้าเป็นอักษรสูงที่เป็นคำเป็น ไม่เอกกับไม่โทเสียงตรงรูปแต่ รูปสามัญคือไม่มีรูปเนี่ยจะไปอยู่เสียงจัตวาเลยนะคะอักษรสูงที่เป็นคำเป็นผันได้แค่3เสียงนะคะดูตัวอย่างคำว่าขาวเสือขาวกับเสือเนี่ย ก็เป็นคำเป็นเหมือนกันเพราะสะกดขาวสะกดด้วยแม่นมยวง แม่เกิลและตัวนี้สระเอือเสียงยาวเป็นคำเป็น ขาวก็จะได้แค่ ไม่มีรูปกับรูปเอกกับรูปโทนะคะรูปเอกเสียงตรง รูปโทเสียงตรงแต่ไม่มีรูปจะไปอยู่เสียงสามัญนะคะเสือก็เหมือนกันเสือเป็นอักษรสูง ก็จะได้รูปคือรูปเอกรูปโทแล้วก็ไม่มีรูป รูปเอกรูปโทเสียงตรงรูปแต่ไม่มีรูปจะไปอยู่เสียงจัตวานะคะต่อไปอักษรต่ำเดี่ยวงูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลก กับอักษรต่ำคู่ก็คือพ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อนะคะ ทีนี้การผันอักษรต่ำผันได้3เสียงค่ะ มาดูเห็นไหมคะผันได้3เสียงเมื่อกี้อักษรสูงไม่มีเสียงสามัญแต่อักษรต่ำจะมีเสียงสามัญมีเสียงตรีแต่ไม่มีเสียงจัตวานักเรียนดูการผันอักษรต่ำที่เป็นคำเป็นเช่นกันนะคะเราเรียนคำเป็นก่อน จะได้ไม่ยากเพราะว่าคำเป็นผันง่ายสุดละคำว่าคาเนี่ยคอควายอักษรต่ำคอควายไม่สามารถมีวรรณยุกต์ตรี วรรณยุกต์จัตวานะคะถ้าเป็นคำเป็นน่ะ จะมีรูปเอกรูปโทนะคะทีนี้เสียงไม่ตรงรูปคือ ทีนี้เสียงจะไม่ตรงรูปทุกตัว คาเนี่ยไม่มีรูปจะอยู่ในเสียงสามัญอันนี้ตรงแต่สองอันนี้จะไม่ตรงค่าเนี่ยจะไปอยู่เสียงโท ค้าจะไปอยู่เสียงตรีจะเป็นคาค่าขานะคะผันได้3เสียงคือสามัญโทและตรี นาก็เหมือนกันทอก็เหมือนกัน คำว่านาจะอยู่เสียงสามัญอันนี้ตรง แต่หน้าเนี่ยจะไปอยู่เสียงโท และคำว่านาเนี่ยจะไปอยู่เสียงตรี นะคะทอก็เหมือนกันถ้านักเรียนแยกประเภทออกนักเรียนจะดูรูปแบบได้เลยใส่ได้เลยตามตารางได้เลยทอสามัญ ไม่มีรูป ท่อ เสียงโทและทอเสียงตรีนะคะ เวลาเราจะผันให้ครบ5เสียงต้องเอาไปผสมกับอักษรสูงนะคะ อย่างเช่นทอตัวเนี้ย ก็จะไปผสมกับ ถอถุงเพราะมันมีเสียงทอกับเสียงถออันนี้ทอท่อทออันนี้ถอถอท่อ เวลารวมกันมันจะครบ5เสียงทอถอท่อทอถอนะคะทีนี้การบ้านทำหน้า43ค่ะให้นักเรียนใส่ให้ตรงเสียงนะคะเขาให้เสียงสามัญแล้วยกตัวอย่างคำว่ากันมา อะไรที่อยู่เสียงสามัญถ้าอักษรกลางจะตรงรูปนะคะเนี่ยกันเนี่ย ไม่มีรูปก็คือเสียงสามัญแต่ถ้าอักษรต่ำก็ตรง แต่อักษรสูงจะไปอยู่เสียงจัตวาจำให้ดีนะคะถ้าใครไม่ทันไปดูย้อนดูได้เลยนะคะเสียงสามัญใส่คำว่าอะไรได้บ้างใส่คำว่าคาที่ครูยกมาให้ก็ได้ ทีนี้เหลือ3ไปทำเองเสียงเอก เสียงเอกถ้าเป็นอักษรกลางก็ตรงรูปอย่างเช่นคำว่าบ่าเนี่ยตรง แล้วก็จะมีอักษรสูงก็คือตรง ขา อ้วนเสียงโทใช่ไหมคะอักษรกลางทีนี้ อักษรสูงที่เป็นเสียงโทก็ตรงนะคะ ค่านะคะทีนี้เสียงตรีถ้านักเรียนคิดว่ายากนักเรียนก็เอาเสียงอักษรกลางเพราะว่าอักษรกลางอะตรงรูปตรงเสียงแต่ต้องเป็นคำเป็นนะคะคำตายก็ได้เหมือนกันอันนี้คำตายแต่มันมีบางตัวที่ไม่ตรงแต่อันนี้ตรงคำว่าอะไรดีคำว่ากาก็ได้เนี่ยอันนี้ตรงต่อไปเสียงจัตวาขอให้คำว่าแจ๋ว เอาคำว่าอะไรคะ อักษรสูงมันจะทำไมไม่มีรูปมันจะไปอยู่เสียงจัตวาเลยอันนี้ใส่ไปเลยถ้านักเรียนจำอักษรสามหมู่ได้หลักการผันได้เนี่ยนักเรียนเอามาใส่ได้เลยครูบอกว่าการผันอักษรกลางที่เป็นคำเป็นง่ายที่สุดคือตรงรูปตรงเสียงส่วนอักษรสูงอักษรต่ำที่เป็นคำเป็น ให้ไปดูรูปแบบว่ามันทำไมคะมันไม่มีรูปแล้วรูปเอกกับรูปโทใช่ไหมแต่มันอาจจะไม่ตรงเสียงให้ไปดูในตารางว่ามันอยู่เสียงไหนจำให้ได้นะคะนักเรียนก็เอามาใช้ได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ